ไอ้ยืนก่อน อันนี้เป็นบับเบิ้ลบีใช่ไหมบับเบิ้ลบีสีอะไรนี่
สีเหลือง
สีเหลือง yellow สีเหลืองใช่ไหม ตอนนี้เป็นหุ่นยนต์อยู่ใช่ไหมแต่เดี๋ยวน้องจะประกอบเป็นรถได้ไหม ประกอบเป็นรถได้ใช่ไหม โอเค เอาเริ่ม น้องจะประกอบเป็นรถแล้ว อันดับแรกต้องเก็บอะไรก่อน
เก็บอันนี้
เก็บอันนี้ก่อนเก็บก่อน เก็บเก็บเก็บอ๋อ เก็บขึ้นไป สองข้างเลย เก่งจริงๆน้อง เก็บ ต้องให้ลงล็อกใช่ไหมอ๋อ ต้องให้ลงล็อกต้องก๊อกปะนั่นเอาไงต่อไงต่อ เก็บอะไรต่อ
ว่างแล้วเก็บบัตรยายแม่ปานบัตรของไอติม ไม่หลายเยอะเลยบอกให้วางปั้มไว้นู่นเลยเร็วปั้มไว้นั่น
อ๋อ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 
มีปืนด้วย
อ๋อมีปืนด้วย ไหนอะไหนปืนอยู่ไหน ไหนปืนเนี่ยเหรอนี่ปืนเหรอ
ใช่ตรงนี้
อ๋อ ตัวนี้คือปืนเหรอ เก็บต่อ
ปิดตู้มันมีดู
นี่คืออะไรนั้น
นี่
มันคือที่ล้อมันเหรอ อ๋อ ต้องเก็บล็อก ต้องเก็บล็อกที่ล้อมันก่อน โอ้ ใครบอกน้องให้เก็บแบบนั้นนะ น้องทำเองเหรอ โอ้ เก่งจัง ไม่มีใครสอนเลยนะ ต้องซื้อเลยตัวเลโก้มาฝึกให้น้องทำเป็นหุ่นยนต์ดีกว่านะ มันเก็บอะไรนั่นคืออะไรตรงนั้น
กุญแจรถ
ตรงนั้นคืออะไรนะ
กุญแจรถ
ไม่
ไม่เปิดไฟ
ไฟได้เปิดไฟ ไฟหน้ารถใช่ไหมอันนั้น อ๋อ ไฟหน้ารถ ต้องลงล็อกก่อนใช่ไหม โอ้ เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอเค อ๋อ นี่ปืนคือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือยิงได้ นี่เสร็จหรือยัง นี่เสร็จสมบูรณ์หรือยัง นี่เป็นบับเบิ้ลบีแล้วใช่ไหมนอน เก่งจังเลย นี่คือรถบับเบิ้ลบี โอเค จบคลิปแค่นี้นะ
เดี๋ยวออปติมัส
โอเค